Hello สวัสดีคนดูทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ LevDuu และเราก็อยู่กับเกม map ที่มีชื่อว่า Pet Simulator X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  ตัวเดียวก็พออย่าหลาย X เลย ซึ่งในวันที่พี่เดฟกำลังอัดคลิปอยู่นี้นะครับผมทุกคน Pet Simulator 99 จะอัปเดตในอีก 1 วันกับอีก 24 ชั่วโมงก็คืออีก 2 วันข้างหน้า ตอนนี้นะครับผมน้องๆเรายังสามารถที่จะส่งไอ้เจ้าตัวสัตว์ยักษ์ของเราเนี่ยไปยังเกมใหม่ได้นะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ในทาง Twitter ของ Pet Simulator New นะครับก็ได้มีหลุด leak ที่เป็น spoil ของอัปเดต Pet Simulator 99 เนี่ยที่จะเข้ามานะครับก็คือการใส่สัตว์ 99 ตัวของใน map ใหม่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันจะ lag ขึ้นหรือเปล่า ในคลิปเนี่ยคือเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยเพกตันเนี่ยใส่เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับถือว่าเยอะมากนะซึ่งไอเราก็สงสัยว่าเอ้ยมันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะครับแต่อันเนี้ยเขาลองกับที่เป็นตัวเล็กไงตัวเล็กไงแต่มีแค่ตัวใหญ่หนึ่งตัว ถ้าหากสมมติเราใส่สัตว์ยักษ์ 99 ตัวมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ใน ID ของพี่เดฟนะครับก็มีสัตว์ยักษ์อยู่ที่บางส่วนเนี่ยก็ส่งไปแล้วแล้วก็มีขายทิ้งไปแล้วบ้างนะไหนไปดูก่อนว่าพี่เดฟส่งไปกี่ตัวละโอ้นี่คือจำนวนสัตว์ยักษ์นะครับผมแล้วก็รวมถึงไททานิกแล้วก็สัตว์ที่เป็น exclusive ตัวอื่นที่พี่เดฟส่งไปยัง Pet Sim 99 แล้วตอนนี้เราส่งไปทั้งหมดก่อนนะก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 10 ตัวกับอีกหนึ่งไททานิกและก็ในกระเป๋าพี่เดฟตอนนี้นะครับผมก็ยังมีสัตว์ยักษ์ที่ยังไม่ได้ส่งนะครับผมรวมทั้งสิ้นนะฮะ34 ตัวรวมกันไก่ที่อยู่ในกระเป๋าแล้วก็คือ 44 แล้วก็มีอีก ID รองนะครับผมก็ 49 ตัว โดยวันนี้นะครับผมพี่เดฟก็เลยไปตามหาสัตว์ยักษ์ในตลาดที่ยังหลงเหลืออยู่และยังไม่ถูก transfer ไปนะครับผมแล้วราคาเนี่ยถูกๆเนี่ยหาซื้อมาบ้างเพื่อเราจะเอาไปใส่นะครับผมในเกมใหม่ให้มันได้ 99 ตัวกันเอ้ยนี่ไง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 ฮิวเฮล140 billion อ่ะกดซื้อกดซื้อกดซื้อมาเลยตอนนี้เราจะตามหาที่มันเป็นลาวาทองเนี่ยเอาลาวาทองก่อนก็ได้อะเอาลาวาทองเอาลาวาทองก่อนก็ได้ได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งนะตอนนี้เหลือเพชรอีกประมาณ500กว่า billion นะครับน่าจะได้อีกประมาณ 2-3 ตัวนะลองสุ่มไปในเซิร์ฟที่คิดว่าน่าจะมีคนขายนะเซิร์ฟนี้ลองสุ่มมาแล้วโหร้านนี้เขาขายตัวที่ transfer ไปหมดแล้วทุกตัวเลยทุกคนไอตัวที่มันมีเครื่องหมายสัญลักษณ์ตกใจอะไรเอ่ยอย่างนี้นะฮะคุณดูเนี่ยไอพวกตัวที่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีข้อความข้างล่างว่า transferred นะครับคือหมายความว่ามันได้ถูกโอนไปยังเกมใหม่แล้วนะใครที่ซื้อต่อจากเนี้ยไม่สามารถโอนไปใช้ยังเกมใหม่ได้แล้วนะครับผมแต่ยังสามารถที่ยังใช้ในเล่นภาคนี้ได้อยู่นะทุกคนคือราคาหลายตัวนี่คือราคาเททิ้งหมดแล้วอ่ะแล้วข้างล่างเนี่ยครับผมก็บอกเป็นค่า RIP ที่ราคาของพวกตัว transfer แล้วด้วยนะเหมือนกันนะเห็นป่ะมีบอกราคาแล้วนะไปหาตัวราคาถูกๆนะเราหาตัวราคาถูกๆโอ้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 บูธนี้มีตัวที่ยังไม่ได้ถูก transfer เต็มเลยแมวหุ่นเล็กกา340 billion โอ้ยโอ้ย Grim Reaper Rainbow มีคนขายเลยเนี่ย7 trillion สวยอยู่นะเนี่ยแต่แพงไปหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหาเซิร์ฟใหม่หาเซิร์ฟใหม่ ลองเลือกจากพวกตัวไททานิกดูสิไม่แน่นะไอ้พวกเซิร์ฟนั้นเนี่ยมันจะมีคนที่มีสัตว์ยักษ์เยอะมากๆก็ได้คุณดูโอ้เซิร์ฟนี้ตึงจริงๆโอ้ดูไททานิกเขาดิทุกคนกี่ตัววะนั่นน่ะนี่ไปเอาตังค์มาจากไหนเนี่ยฮะโอ้ยแต่เซิร์ฟนี้ตึงจริงๆน้องๆเราลองหาดูซิว่ายังมีใครที่ยังจะขาย Huge Hell Rock ให้เราอยู่ไหมนี่ไงเจอแล้วคนดู120 billion อ่ะกดมาเลยกดมาเลย Huge Happy Rock 115 million ราคาถูกอยู่นะอ่ะกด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 ด้วยกดด้วย115 million ซื้อไปเลยเราจะเอาไปใส่สัตว์ยักษ์99ตัวน้องๆบัฟ โอเคเรียบร้อยเหลืออีก147 billion สุดท้ายเอ้ยนี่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 140 billion เอ้ยลองดูข้างบนกันดิลองดูข้างบนกันดินี่130อันนี้150และตัวนี้โอ้250เหมือนร้านข้างล่างจะราคาถูกกว่านะทุกๆอ้าวตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้มาอีกเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว แวบเรียบร้อยตังหมดแล้วทุกคนโหแต่เซิร์ฟนี้ตึงจริงใครเป็นเจ้าของไททานิกตรงนี้เนี่ยขอดูชื่อเป็นบุญตาหน่อยฮะคนนี้ป่ะโอ้โหนี่ในหัวมีแต่เงินตึงจริงคนนี้เอาละเมื่อกี้นะครับผมเราก็เหมือนจะได้ไอ้เจ้าตัวลาวาทองมาเพิ่มนะครับ3-4 ตัวด้วยกันนะฮะโอเคเดี๋ยว PDF เนี่ยผมจะเอาส่งไปยังที่ Pet Sim 99นะคุณดูอ่ะก่อนหน้านี้ PDF เพิ่งเอาส่งไปเมื่อวานก่อนนะครับผมมันยังต้องรอให้เรา refill นะครับผมอีกประมาณ5วันนะน้องๆก็คือตอนนี้เรามีเวลาส่งสัตว์ยักษ์ไปยังเกมใหม่ได้อีกประมาณ6เดือนด้วยกันนะครับผม6เดือนด้วยกันหลังจากที่เกมภาคใหม่เปิดไปแล้วนะครับผมก็คือยังมีเวลาหาของจากภาคนี้ส่งไปยังเกมใหม่ได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวเติมก่อนแล้วกันเติมไปเลยโอเคงั้นพี่เดฟเลือกที่จะส่งไอ้เจ้าตัวมาร์ชเมลโล่อาโกนี่นะครับโอ้ลาวาทองอีกอื้อเลยทุกคนอ่ะส่งไปนะครับผม5ตัวด้วยกันตอนนี้ก็ส่งไปเพิ่มแล้วอีก5ตัวด้วยกันส่วนไททานิกตัวนี้นะครับจริงๆแล้วต้องขอบอกก่อนนะครับว่าถ้าหากใครเห็นคลิป short นะครับผมหรือไปเห็นในคลิป TikTok ของพี่เดฟแล้วเนี่ยก็คงจะรู้แล้วแหละสินะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยพี่เดฟไปบิดเข้ามา <laughs> ใช่ก็บ้าแหละจริงๆแล้วเนี่ยครับผมไททานิกตัวนี้นี่คือพี่เดฟแบบเป็นเจ้าของเองนั่นแหละน้องๆทีนี้พี่เดฟก็เอาโอนไปยังเกมใหม่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะเห็นว่านี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ได้ถูก transfer ไปแล้วตัวไหนที่เราโอนไปแล้วนะครับผมมันก็จะมาอยู่ในเมนูคำว่า history นะครับผมก็คือประวัติการโอนไปนะตัวไหนที่พี่เดฟโอนไปแล้วเนี่ยก็เอาไปขายในตลาดเปลี่ยนเป็นเพชรราคาถูกๆเพื่อที่เราจะรีบแบบไปซื้อตัวที่ยังไม่ได้ transfer เพิ่มเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมพี่เดฟก็จะเอาไอ้เจ้าพวกนี้นะฮะเอาไปประมูลเดี๋ยวเราเอาไปประมูลกันดีกว่าเพื่อหาเพชรเพิ่มนะปั๊บโอ้โหมาเซิร์ฟนี้มีคนขายไททานิกที่ถูก transfer ไปแล้วนะน้องๆอากอนี่นีออน8 trillion โอ้โหก่อนพี่เดฟจะเลิกเล่นไปตัวนี้ก็ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะน้องๆนี่นี่นี่โอ้โหแล้วข้างบนนี้ตึงกว่าโอ้โหแล้วนี่มีคนขายฮิวที่ยังไม่ได้ transfer ด้วย130แต่นี้น่าจะแพงกว่าเซิร์ฟก่อนหน้านี้ที่เราไปเจอมานะครับผมอ่ะลองประมูลในเซิร์ฟนี้ดูนะเปิดที่30 billion เท่าเดิมมีใครอยากสนใจหน่อยไหมเปิดได้แล้ว30 billion ประมูลทิ้งให้เราหน่อยใครก็ได้ใจบุญสักคนหนึ่ง เอาไปทำอะไรกับมันก็ได้ฮะราคาลดล้างสต็อกผมจะเอาไปหาตัวใหญ่โอ้นี่ไงร้านนี้มีคนอันนี้พอดีเลยฮะตั้งขาย120 billion อยู่นี่ก็แสดงว่ายังมีบางคนที่แบบยังไม่ได้โอนไอ้พวกตัวยักษ์นะครับผมไปเก็บอ้าวโถ่เอ้ยกำลังดูเลยปิดใส่หน้าอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนละ38 billion เอาเราไปทำมีท่าไหนตอนแรกเราว่าเราตั้ง30 billion นี่นายใส่ราคามาละ38 billion เอาละเดี๋ยวซิจะมีคนสู้ไหมเฮ้ยมีคนสู้ด้วย40 billion 40 billion น่ะนายทั้งที่ตัวนี้ค่า RIP สูงสุดอยู่ที่47 million เฮ้ยเขื่อนเขาจะเอาต่อเว้ย 40.8 billion เอามาละมาละทุนก้อนแรกเผื่อจะหาฮิวเฮลอีกตัวหนึ่งนี่คือดับปีได้ปล่อยนะครับผมไอ้เจ้าตัวเนี้ยในกระเป๋ายังเหลืออีก3ตัวนะน้องๆถ้าเราปล่อยได้อีก3ตัวคือเราก็สามารถซื้อไอ้ฮิวแฮปปี้ล็อกได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งเลยนะ จบไปที่ 41.2 billion นะทุกคนรับได้รับได้รับได้โอเคลงต่อลงต่อ bid ต่อ bid ต่ออ่ะเราตั้งให้อีกแต่ว่าเซิร์ฟนี้มีคนซื้อมีคนสนใจตั้งเพิ่มให้นายเรามี3ตัวเลย <laughs> ตัวที่2เอาไปอุดหนุนแล้วหน่อยอุดหนุนแล้วหน่อยเร็วๆเราอยากใส่99ตัวใน map ใหม่อ่ะส่งเคราะห์เราหน่อยอีกตัวหนึ่งนายอุดหนุนแล้วหน่อย30 billion ส่งเคราะห์เราหน่อย39 billion เลยว่ะเอ้ยใครวะเนี่ยช่างใจป๋าจริงๆ ใส่มาเลย39 billion ใจชื้นละใจชื้นละมั่นใจถ้าเราปล่อยออกหมดนะฮะถ้าเราปล่อยพวกนี้ออกหมดมั่นใจได้เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแน่ๆได้มาแล้วอีก39 billion ตอนนี้ถ้ามาอีก39 billion เราก็จะมีประมาณเกือบ88กว่า billion ได้เลยนะ ขายได้ละ39 billion เอาเว้ยตั้งให้เขาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งมาน้องๆเราให้ราคานี้เลยเริ่มต้นตาม REP เลยถ้าเราได้มาอีกสักตัวหนึ่งตอนนี้เราก็น่าจะมีรวมๆนะครับผมสัตว์ยักษ์ก็น่าจะประมาณเกือบ50ตัวได้แล้วนะก็ยังไม่ถึง99ตัวยังขาดอีกตั้ง40กว่าตัวโอเคไม่เป็นไรก็เอาเท่าที่ได้มากที่สุดมาเฮ้ยเขาใส่ให้ว่ะ38 billion เลยว่ะโหคนนี้ใจป้ำมากนายขอบคุณนายจริงๆเลยเหมาตัวยักษ์ที่ transfer เราหมดเลยอ่ะเขามีเพชรเหลือเยอะยังวะซื้อให้กันหนึ่งจริงด้วยน้องๆโอ้โห เอาว่ะมาเซิร์ฟนี้บ้างเซิร์ฟนี้โอ้โหตัวใหญ่เต็มเลยทุกคนเฮ้ยแล้วเหมือนมีคนขายด้วยน้องๆ Huge Golden อ๋อนี่ไง114 billion เองทุกคนอ่ะหา buff สวยๆมี buff สวยๆเราไหมเราซื้อเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งไหม ของน่าสนใจว่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยมีคนแจกเพชรเอ้ามีคนแจกเพชรในเซิร์ฟโอ้โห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 ใครไม่รู้แจกเพชรเฉยเลยนี่เป็นครั้งแรกตั้งแต่พี่เดฟเล่นมาเลยนะเนี่ยที่แบบในเซิร์ฟมีคนแจก diamond อ่ะทุกคนโอ้อ่ะเอาขอบคุณมากฮะขอบคุณมากฮะโอ้โหแจกอีกยังแจกอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยคนนี้เหมือนพี่เดฟเคยเจออ่ะเคยเจอช่อง YouTube เขา ใช่คนเดียวกันไหมเนี่ยนี่ไงใช่จริงด้วยยูทูบเบอร์ฮะเป็น partner ด้วยทุกคน โอ้โหแล้วแจกสนั่นเลยอุ้ยไม่รู้อะไรของเขานะรวยมาจากไหนก่อนทั้งขายด้วยโอ้โหเอา ส่งไม่หยุดเลยเขาแจกไม่หยุดเลยระหว่างนี้ซื้อก่อน1ตัวนะครับผมน้องๆอย่างไรมันจะได้ครบ3ตัวนะ ไปเรียบร้อยเอาละก็พอละทุกคนไปก็ตอนนี้พี่เดฟก็คงจะต้องรอจะเตรียมย้ายไอ้เจ้าตัวพวกนี้ไปทั้งหมดนะครับผมเราก็ได้มาเพิ่มอีกเนาะ27 ตัวที่ยังรอ transfer พี่เดฟอาจจะใช้วิธีการหา ID รองเนี่ยมาย้ายไปแทนนะครับน้องแล้วก็ค่อยไป trade กันอีกทีนึงใน เซิร์ฟใหม่ในเกมใหม่ ก็อย่าลืมนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมหรือกำลังเล่นแบบนี้กำลังจะไปเล่นแบบ Pet Sim 99 อยู่นะครับผมก็ช่วยเคาะใจฝากคอมเมนต์ให้กันด้วยนะครับคลิปนี้พี่เดชก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันฮะบ๊ายบายว้าว yeah.